เผยเป้าหมายแข้งใหม่เชลซีจาก tier 1สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของนาทีบาปครับ วันนี้ครับจะมาพูดถึงเป้าหมายของเชลซีครับในตลาดซัมเมอร์แบบจัดหนักจัดเต็มนะครับและ tier 1ที่ว่านั่นคือไซมอนจอห์นสันนักข่าวจาก The Athletic UK นะครับซึ่งต้องบอกว่านักข่าวคนนี้ถ้าเป็นข่าวเชลซีเนี่ยถือว่าแม่นยำพอสมควรเลยนะครับแล้วก็เป็นนักข่าวสายเชลซีถ้าใครได้ตามข่าวเชลซีเนี่ยน่าจะเคยได้ยินชื่อเขาคนนี้อยู่คุ้นหูพอสมควรนะครับผมแน่นอนเลยครับว่าการเข้ามาของ mauricio pochettino ครับกุนซือชาวอาร์เจนไตน์เนี่ยมันอาจจะยังไม่อย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่า ก็แน่นอนแล้วนะครับว่าพอชนั้นจะเป็นกุนซือใหม่ของเชลซีครับแล้ววันนี้ครับจะพามาดูครับว่าเป้าหมายที่พอชเนี่ยได้ list เอาไว้ให้กับเหล่าผู้บริหารในการพูดคุยเนี่ยว่าเขาต้องการเสริมทัพเนี่ยมีใครกันบ้างนะฮะซึ่งพอชเนี่ยได้มี list ไว้ให้ครับแล้วก็มีหลากหลายคนเลยนะครับอย่างเช่นผู้รักษาประตูกองกลางแล้วก็กองหน้าพอชเนี่ยได้เคยบอกไว้แล้วนะครับว่าเขาต้องการตำแหน่งประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีใครคนไหนอะไรยังไงกันบ้างนะครับผม ก็นั่นของ pochettino นะครับตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่การประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นนะครับว่าเขาจะเข้ามาเป็นกุนซือของเชลซีเมื่อไหร่คือง่ายเลยครับไม่ต้องรีบครับเพราะว่ายังไงพอชเนี่ยไม่ได้คุม ในฤดูกาลนี้อยู่แล้วนะฮะก็ให้แฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยคุมไปจนจบนะครับก็เรียกว่ายาวๆกันไปครับในการจะเจอกับนิวคาสเซิลแมนยูแล้วก็แมนซิตี้ เดี๋ยวก็รอดูกันต่อไปแล้วก็แฟนเชลซีเนี่ยก็รอแล้วว่าตลาดซัมเมอร์จะเป็นยังไงรอเชียร์ฤดูกาลหน้าเลยดีกว่าฤดูกาลนี้ก็ปล่อยให้มันไปตามทางไปนะครับผม มาดูกันที่เป้าหมายของผู้รักษาประตูครับทางด้านของไซมอนจอห์นสันเนี่ยได้รายงานนะครับว่าทางฝั่งของ pochettino เนี่ยได้ list เอาไว้4คนนะครับคนแรกครับอันเดรโอนาน่าครับในด่านชาวเคเมรูนของอินเตอร์มิลานครับอันเดรโอนาน่าก็ต้องบอกว่ามีส่วนช่วยเซฟนะครับให้กับอินเตอร์มิลานในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจนทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จนะครับผมก็ถือว่าผลงานใช้ได้ผลงานดีนะครับแต่ว่ามีปัญหาในเรื่องของพฤติกรรมและก็นิสัยส่วนตัวนะครับอย่างเช่นในฟุตบอลโลกเนี่ยก็มีปัญหากับโค้ชอย่างลิโกแปซงของทีมชาติเคเมรูนแล้วก็กลับบ้านไปก่อนนะครับผมเล่นไปแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ล่าสุดเนี่ยแกประกาศเลื่อนทีมชาติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับต่อมาครับคือดาวิดรายาครับในด่านทีมชาติสเปนจากเบรนท์ฟอร์ดนะครับเขาคนนี้เล่นบอลด้วยเท้าดีมากแต่ก็มีปัญหาในเรื่องของความสูงครับเพียงแค่183เซนติเมตรอาจจะมีปัญหาเรื่องของลูกกลางอากาศแต่ว่าก็มีความเคยชินกับบอลอังกฤษเป็นอย่างดีเพราะว่าอยู่มาอย่างยาวนานตั้งแต่แบล็กเบิร์นแล้วนะครับผม ก็รายาครับสัญญาใกล้หมดแล้วครับกับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดเหลือเป็นแค่1ปีเท่านั้นแล้วก็เขาไม่ต้องการต่อสัญญาแล้วก็ต้องการย้ายทีมนะครับค่าตัวราวๆ40ล้านปอนด์ครับต่อมาคือโรเบิร์ตซานเชสครับในด่านทีมชาติสเปนจากไบรตันโฮฟอัลเบียนนะครับแฟนเชลซีรู้สึกว่าเอ้ยไบรตันอีกแล้วหรอเป็นอะไรนักหนานะฮะแต่ซานเชสเนี่ยเป็นอีกหนึ่งผู้รักษาประตูที่เล่นบอลด้วยเท้าได้ดีครับสูงครับ197เซนติเมตรแต่หลังๆเนี่ยก็ถูกเบียด แล้วก็หล่นเป็นสำรองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเป็นเจสันสติลไปเป็นมือหนึ่งแทนนะครับซานเชสเนี่ยก็ค่าตัวราวๆนี้เลยครับประมาณ40ล้านปอนด์โดยประมาณเรียกว่าในด่านราคาก็ประมาณนี้โอนาน่าก็40ล้านปอนด์เช่นเดียวกันนะครับทางด้านคนสุดท้ายครับคือเอมิโนมาร์ติเนสครับคนนี้หลังๆเริ่มมีข่าวแล้วนะครับว่าเอมิมาร์ติเนสในด่านทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์โลกของแอสตันวิลล่าเนี่ย เชลซีต้องการตัวครับเคยมีข่าวกับแมนยูด้วยซ้ำนะครับแล้วก็มีข่าวแว่วมานะครับว่าในช่วงของฟุตบอลโลกพอจบมาเนี่ยหลังจากที่ความโอ้โหบ้าบิ่นมากของเขานะครับทำให้อูไนเอเมรีครับกุนซือของวิลล่าไม่ค่อยพอใจแล้วก็มีโอกาสที่จะย้ายออกจากทีมด้วยเหมือนกันครับแต่มาร์ติเนสครับสัญญาเนี่ยถึงปี 2027 ครับถ้าจะซื้อเนี่ย50ล้านปอนด์บวกๆน่าจะมีแต่ถามว่าดีไหมดีครับสูงคุ้นเคยกับบอลอังกฤษเหนียวไหมโคตรเหนียวนะครับมาดูที่ตำแหน่งกองกลางครับกองกลางเนี่ย มีโรเมโอลาเวียครับนักเตะชาวเบลเยียมของซอตแฮมป์ตันนะครับลาเวียคนนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นแดนกลางที่ฝีเท้าดีนะครับดีเลยแหละนะเพราะว่าทางด้านของลาเวียเนี่ยเป็นนักเตะดาวรุ่งนะครับที่ซาตันเนี่ยเพิ่งจะดึงมาจากแมนซิตี้นะครับแต่ว่าพอซัมตันตกชั้นเนี่ยก็มีโอกาสย้ายทีมค่อนข้างสูงครับค่าตัวราวๆ 30-40 ล้านปอนด์เพราะว่าซัมตันนั้นตกชั้นครับแต่ซิตี้เนี่ยมีสัญญาซื้อกลับถ้าซิตี้ซื้อกลับได้เชลซีก็น่าจะแห้วนะครับผมต่อมาครับนั่นคือ2คู่หูจากไบรตันครับมอเสสไกเซโดแล้วก็อเล็กซิสแมคอลิสเตอร์นะครับก็ไกเซโดเนี่ยหลายทีมอยากได้ครับมีข่าวกับอาร์เซนอลเคยมีเชื่อมโยงกับแมนยูนะมีเชื่อมโยงกับเชลซีมาค่าตัวเนี่ยแพงอยู่แล้วเพิ่งจะต่อสัญญาไปครับค่าตัวจะประมาณสัก 80-90 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวครับต่อมาคืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับผมนี่คือแดนกลางที่ใกล้แล้วครับที่จะซบลิเวอร์พูลครับแต่ข้อแม้ของแม็กอลิสเตอร์เนี่ยคืออยากเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกครับทำให้มีโอกาสหลุดไปทาง หลุดไปทางอาร์เซนอลแล้วก็แมนยูได้เพราะฉะนั้นต้องรอดูนะครับว่าหมดฤดูกาลลิเวอร์พูลจะได้ไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกหรือเปล่าแต่ถามว่าใครเต็งนี้ลิเวอร์พูลเล็งเต็งสุดนะครับผมสุดท้ายคือดีแคลไลซ์ครับแดนกลางจากเวสต์แฮมอันนี้เนื้อหอมสุดๆนะครับผมสัญญาเหลืออีก2ปีถึงปี 2025 ครับทางด้านของไลซ์เนี่ย ค่าตัวประมาณ 100 ถึง 120 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นครับสิ่งนี้น่าสนใจแน่นอนครับตอนนี้ทีมเต็งคืออาร์เซนอลครับแต่ว่าแมนซิตี้แมนยูแล้วก็รวมไปถึงลิเวอร์พูลก็ประมาทไม่ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าไลซ์ต้องการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกค่าตัวแพงฝีเท้าดีได้ homegrown ทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าโอ้ไม่แปลกใจที่แพงครับ มาดูกันที่กองหน้าครับคนแรกครับลาสมุสฮอยลุนนะครับก็เป็นศูนย์หน้าที่ชาติเดนมาร์กจากแอตาลันตานะครับฮอยลุนนะครับก็เริ่มเรียนภาษาอังกฤษแล้วนะครับจากการรายงานล่าสุดของพอลเฮิร์สนะครับว่าเขาเนี่ยอยากจะย้ายทีมเหมือนกันแต่ค่าตัวของเจ้าหนูคนนี้50 ล้านปอนด์บวกๆอย่างแน่นอนครับในช่วงพักเบรกทีมชาติฟอร์มดียิงคนเดียวกับทีมชาติเดนมาร์กตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงเป็นอย่างมากครับต่อมาครับนั่นคือแทมมี่อับราฮัมนะครับก็เป็นศูนย์หน้าอดีตเด็กเก่าของเชลซีครับถูกปล่อยไปให้กับโรม่าซื้อขาดไปแต่เชลซีมีสัญญาซื้อกลับได้ในซัมเมอร์นี้ราคาราวๆ80 ล้านยูโรซึ่งถือว่าแพงโคตรๆฤดูกาลนี้ผลงานก็ไม่ได้พีคสักขนาดนั้นนะครับต่อมาคือลาตาโรมาร์ติเนสครับศูนย์หน้าที่ชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์โลกจากอินเตอร์มิลานฤดูกาลนี้ผลงานดีมากๆขั้วดาวซันโวเกาโชกับโอซิมเฮนอยู่นะครับค่าตัวเนี่ยก็ต้องมีระดับ 70-80 ล้านปอนด์แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีสื่อดังๆแล้วนะครับ tier ต้นๆ tier 1 tier 2รายงานแล้วว่าเชลซีสนใจลาตาโรจริงๆนะครับปิดท้ายครับศูนย์หน้าคนนี้ครับวิกเตอร์โอซิมเฮนครับโอซิมเฮนเนี่ยก็มีโอกาสย้ายค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าทางฝั่งของโอซิมเฮนเองเนี่ยต้องบอกว่ายังไงล่ะคือเป็นนักเตะที่ประธานสโมสรของนาโปลีอย่างยอเรนติสเนี่ยตั้งค่าตัวไว้ถึง150ล้านยูโรในการย้ายทีมเพราะฉะนั้นเก่งจริงแต่ค่าตัวก็โคตรแพงเหมือนกันนะครับคิดอย่างไรครับกับ list ที่ทางฝั่งของพอช list ให้กับเชลซีที่ไซมอนจอห์นสันรายงานมาก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ